ไปนั่งในรถสตาร์ทเครื่องมาเนี่ยเสียงตัวเครื่องนะครับแทบไม่เข้าในห้องโดยสารน้อยมากนะเป็นรถที่เก็บเสียงได้ดีมากๆเลยนะตัวนี้กล้า confirm นั่นเองนะแล้วก็ช่วงล่างที่ขับดีมากๆเพราะว่าช่วงล่างด้านหลังเนี่ย เป็นแบบวัดลิงก์ไฟฟ้าห้าแกนใส่ชุดนี้ลงมาก็ทำให้การขับขี่ต่างๆเนี่ยมัน กระฉับกระเฉงมากขึ้นนะการใช้ความเร็วการเปลี่ยนเลนต่างๆนะรถมันก็จะ smooth ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับต้อนรับสู่channel ช่อง GT กอล์ฟตะวันนะวันนี้อยู่ที่ ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์การเหมือนเดิมรถด้านหลังของก๊อฟเป็นรุ่น Everest Trend นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทคันนี้เป็นของ เอฟ ซี พี่สุพินนะ เอฟ ซี จากเยอรมันเลยนะดูติดตามก๊อฟจากประเทศเยอรมันแล้วก็ถูกใจสั่งซื้อเงินสดกันมาเลยแล้วก็แต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้แต่งทุกอย่างครบ step หมดแล้วเหลือแค่เก็บรายละเอียดพวกชุดทรงชุดสีการล้างนะแต่วันนี้มารีวิวกันก่อนเพราะว่ารถมันเยอะมากเดี๋ยวมันรีวิวกันไม่ทันนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปดูกันนะครับพี่ๆที่เข้ามานะคุณผู้ชมที่เข้ามาในช่องก๊อฟครั้งแรกนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะจะได้มีคลิปดีๆรถแต่งหล่อๆให้ดูกันตลอดทั้งปีเลยนะฮะก่อนอื่นเราก็มาดูเรื่องของตัวห้องเครื่องกันก่อนนะเดี๋ยวก็เปิดฝากระโปรงนะแป๊บหนึ่ง นะอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง สองพัน เทอร์โบ นะครับเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะสี base เดิมตัวรถเป็นสีเทานี่แหละเป็นเทา Meteor Grey ของ Ford แต่ว่าคันนี้ทำ wrap ใส่เป็นสีเทานะ Brooklyn Grey นะฮะมันจะเป็นเศษอ่ามันจะสีมันจะเป็นสองเฉดสีเลยนะเวลาสว่างมันก็จะเป็นสีโทนนี้พอเวลาเข้าที่มืดนะครับมันก็จะเป็นสีเทาเข้มๆนะอมม่วงอมน้ำเงินหน่อยนึงนั่นเองนะฮะนี่คือการ wrap มาอ่ะพูดถึงห้องเครื่องกันห้องเครื่องในรุ่นเทรนนะครับเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่งตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันนะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เป็นแบบใหม่ที่ไม่มีตัวพัดลมหน้าเครื่องแล้วนะครับใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านี่ขนาดใหญ่ควบคุมด้วยตัวรีเลย์แล้วก็เทอร์โมสตัทนะครับใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนั่นเองนะระบบไฟฟ้ามันก็ทำให้การระบายความร้อนเนี่ยมัน flow ตลอดทุกย่านความเร็วไม่ว่าจะรถติดขับเร็วขับช้านะครับใช้ไฟฟ้าในการควบคุม speed ของตัวใบพัดนะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมัน ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับไม่สูญเสียกำลังไปกับชุดโหลดของตัวใบพัดชุดสายพาน เครื่องยนต์เดินเงียบขึ้นนะครับส่งกำลังไปสู่ชุด torque converter นะได้ดีมากขึ้นตัวนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะแล้วก็ไอตัวฝาตัวใหม่ตัวนี้นะครับสีดำเนี่ยก็จะช่วยซับเสียงได้ดีมากๆนะงั้นคันนี้นะ Everest New Everest เนี่ยไปนั่งในรถสตาร์ทเครื่องมาเนี่ยเสียงตัวเครื่องนะครับแทบไม่เข้าในห้องโดยสารน้อยมากนะเป็นรถที่เก็บเสียงได้ดีมากๆเลยนะตัวนี้กล้า confirm นั่นเองนะฮะ มาถึงตัวแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ให้เป็นตัวอย่างดีอยู่แล้วนะครับเป็น เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะตัวนี้นะครับชนิด เอ จี เอ็ม ขนาดให้ที่แปดสิบแอมป์นะแปดร้อย ซี ซี เอ ไอ้แปดร้อย ซี ซี เอ เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการสตาร์ทนะยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วก็ยิ่งอากาศหนาวอากาศเย็นจะจัดนะครับยิ่งต้องการ ซี ซี เอ เยอะในการสตาร์ทตัวนี้ให้มาแปดร้อยเพียงพออยู่แล้วต่อการใช้งานนะครับไดชาร์จที่เข้าไปก็เป็นไดชาร์จขนาดใหญ่สองร้อยห้าสิบแอมป์นะใหญ่มากๆเลยจุดวางก็อยู่สูงนะลุยน้ำได้แปดสิบเซนก็ประมาณนี้นะครับนะสามารถขับลุยได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ชุดการแบ่งเรื่องของโซนร้อนโซนเย็นทำได้ชัดเจนนะครับ ฝั่งขาฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นโซนเย็นหมดเลยนะถ้าดูจากกล้องนะครับพวกท่อแอร์จะอยู่ฝั่งนี้นะทำให้รถ Ford นะ New Everest เนี่ยเป็นรถที่ปรับอุณหภูมิแบบ manual ได้ต่ำที่สุดนะครับคือ สิบห้าจุดห้า องศาแล้วก็ปรับเป็น cool ที่ต่ำกว่า สิบห้า ได้นะซึ่งโดยแบรนด์ทั่วไปนะเจ้าตลาดทั่วไปก็อยู่ สิบแปดจุดห้า องศาสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะเกิดจากวิศวกรนะครับที่ออกแบบเรื่องของท่อแอร์ที่ไม่พาดผ่านเครื่องยนต์ไม่พาดไปพาดมานั่นเองนะไปเปิดห้องเครื่องรถของคุณผู้ชมดูนะรถของ คุณผู้ชมนะครับว่าการวางท่อแอร์เป็นแบบไหนนะครับแต่ของ Ford จัดวางไว้เป็นแบบนี้นะฝั่งนี้ก็เป็นโซนร้อนต่างๆนะฮะแยกไว้ชัดเจนเรื่องของกระปุกตัวน้ำหล่อเย็นนะฮะน้ำมันเบรกก็เป็นแบบขุ่นนะเอ้ยก็เป็นแบบใสนะครับสังเกตระดับต่างๆได้ง่ายนะออกต่างจังหวัดเปิดฝากระโปรงมามองฝั่งซ้ายทีเดียวจบเลยนะดูระดับน้ำต่างๆนะครับไม่ต่ำมิลนะครับไม่เกิน max หรือว่าจุด mark ที่ mark ไว้นะทั้งน้ำมัน หม้อน้ำทั้งน้ำมันเบรกนะครับสังเกตง่ายๆจุดเติมที่น้ำปัดน้ำฝนนะก็จะถูกยื่นไว้แบบนี้เติมด้านข้างมันก็เติมได้ง่ายมากขึ้นนะครับเวลาเทขวดน้ำมันก็ไม่หกเลอะเทอะนะระบวกกับตัว กระปุกนะครับตัวกระปุกเก็บน้ำปัดน้ำฝนเนี่ยอยู่ในโซนร้อนก็ทำให้ตัวอุณหภูมิน้ำเนี่ยมีอุณหภูมิอุ่นอยู่เสมอทำให้การฉีดปัดไปที่กระจกนะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกคราบแมลงต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็โซนการวางของตัวเครื่องยนต์จะชิดตัวเครื่องมากที่สุดทำให้เกิดตัวสมดุลนะศูนย์ถ่วงของตัวรถนะครับทำให้การขับขี่ที่ดีเยี่ยมแล้วก็คานเหล็กนะการกระแทกด้านข้างด้านหน้าเนี่ยมันก็จะช่วย support นะครับจากที่เครื่องอยู่ตรงกลางเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะไม่ชนเข้าไปที่ตัวเครื่องลดการเสียหายที่ตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะนี่คือการออกแบบของตัวห้องเครื่องตัวใหม่ของตัว Ford ตัว Everest นะครับเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกัน จุดต่อไปเรื่องของการตกแต่งนะฝากระโปรงก็ใช้เป็นตัวอักษร Everest นะสีดำด้านนะครับแปะเข้าไปแบบนี้ตัวรถ wrap เป็นสี Brooklyn Grey นะที่ก็บอกไปเป็นสองเฉดสีกลางคืนมันจะเข้มกว่านี้นะพอตอนโดนแสงมากๆก็จะเป็นอย่างที่เห็นอยู่ในกล้องนี้นะครับคุณผู้ชมนะกระจังหน้าใช้เป็นกระจังหน้ารูปม้านะครับตัดเส้นด้วยสีเทาแล้วก็ตัวไฟสิวด้านหน้าสามจุดเป็นสีส้ม นะแล้วก็ในส่วนของตัวชุดไฟเองนะครับในรุ่น Everest เนี่ยได้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะพี่ได้ไฟ แอล อี ดี นะคุณผู้ชมได้ไฟ แอล อี ดี ได้ไฟ Daytime Running Light แล้วก็ตัวไฟนะครับมีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยตัวหลอดเป็นหลอด แอล อี ดี ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะแสงสีขาวมีระบบเปิดปิดไฟออโต้ตามวงเลี้ยวด้วยถ้าเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกฝั่งขวาก็จะติดติดแค่ดวงเดียวนะเลี้ยวซ้ายก็ฝั่งซ้ายติดถ้าอยากเปิดทั้งคู่ก็มีปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกอยู่ในรถอยู่แล้วนะครับมีทั้งตัดหมอกหน้าแล้วก็ตัดหมอกหลัง ในเรื่องของชุดสเกิร์ตนะครับด้านล่างเนี่ยติดเป็นของ Victor วี หนึ่ง นะฮะพร้อมกับ wrap สติกเกอร์นะทำสีให้มันเป็นชุดเดียวกันนะครับนี่คือ Victor วี สอง เว้นตรงนี้ไว้ในเรื่องของตัวห่วงลากจูงด้านหน้านะฮะก็สามารถเอาตะขอเกี่ยวลากจูงได้เป็นห่วงแบบคู่นะปอดให้มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้คือด้านหน้าจะประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวไปดูตัวด้านข้างของตัวรถการมีการทำช่วงล่างมาด้วยครับ นะนี่คือด้านข้างของตัวรถก็ใช้เป็นซุ้มล้อแบบเรียบของ Victor นะสีดำด้านนะครับติดตั้งไปแล้วก็ล้อก็มีการอัปเกรดนั่นเองนะล้อเดิมเป็น สิบแปด นิ้ว ตัวนี้ก็อัปเกรดไปเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วลายมาเวลใช้เป็นยาง เอ ที นะครับทำให้ดอกต่างๆเนี่ยมันดูดุดันมันดูสวยงามมากขึ้นแล้วก็การใช้งานก็เขาเรียกว่า อเนกประสงค์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็น on-road หรือว่าเป็นออฟโรดนะครับก็ใช้งานได้ดีเสียงรบกวนไม่เยอะนะการยึดเกาะถนนดีอยู่นะครับเป็นยาง เอ ที ของ d c e n t i All Terrain เอ ที สเปคยางให้ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะหน้ายาง สองเจ็ดห้า พื้นที่สัมผัสถนนนะครับเยอะเหลือเฟือเลยนะแก้ม ห้าสิบห้า ยังคงให้ความนุ่มนวลของตัวรถคงอยู่นั่นเองนะครับส่วนช่วงล่างนะครับตัวนี้ทำมาใช้เป็นชุดโหลด Queen Series ของ Profender นะโหลดลงมาสองนิ้วนะครับการเปลี่ยนเซ็ต Queen เนี่ยก็จะเปลี่ยนโช้คสี่ต้นไปเลยนะมีปีกนกปรับองศานะครับ strut ปรับระยะนะครับตัวโช้คก็จะมีสปริงค่า K สีแดงลูกหมากกันโคลงนะครับใส่ชุดนี้ลงมาก็ทำให้การขับขี่ต่างๆเนี่ยมัน กระฉับกระเฉงมากขึ้นนะการใช้ความเร็วการเปลี่ยนเลนต่างๆนะรถมันก็จะ smooth มากขึ้นนั่นเองนะครับตัวโช้คเองก็ปรับได้อีกแปดระดับด้านหน้าเนี่ยเป็น piggyback นะตัวว่ากับตัวโช้คเนี่ยปรับจากตัวหัวโช้คได้เลยนะครับส่วนตัวโช้คหลังเนี่ยเป็น sub tank แบบแยกออกมานะปรับได้อีกแปดระดับนะตัวนี้ทำมาให้ เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้านข้างของตัวรถก็เน้น clean clean ไปนะฮะ wrap สติ๊กเกอร์ใส่ชุดครอบสีดำด้านแล้วก็ตัวคิ้วกันสาดนะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวกล้องนะคันนี้จะติดตั้งกล้องสามหกศูนย์เข้ามาด้วยนะฮะ ที่กระจกด้านข้าง ตัวนี้นะมีกล้องสามหกศูนย์แล้วก็ตัวกระจังหน้านะฮะก็จะมีติดตั้งกล้องเพิ่มเติมมาแล้วก็ตัวกล้องมองหลังนั่นเอง ถูกติดตั้งเพิ่มเติม ตัวรถเดิมมันไม่มีนะอันนี้เป็นติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับ ส่วนตัวด้านท้ายนะครับเปลี่ยนไฟท้ายใหม่เป็นไฟท้าย Signature แอล อี ดี ปกติไฟไม่ได้เป็นแบบนี้นะทำการเปลี่ยนไฟท้ายเป็น Signature แอล อี ดี แท้จาก Ford เบิกของศูนย์แล้วใส่ไปเลยแล้วก็ใส่คาดท้ายนะครับที่มีไฟเพิ่มขึ้นมาด้วยตัวอักษร Everest เนี่ยเวลาเบรกนะครับจะเป็นสีแดงเวลาถอยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมนะฮะ เรียบร้อยฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ภายในความเป็นเอกประสงค์ความเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับอุปกรณ์เนี่ยเดิมๆของรถเนี่ยสามารถใส่ไปได้หมดเลยงานนะจินตนาการตามนะครับคุณผู้ชมนะเวลาเราไปเที่ยวนะท่องเที่ยวครอบครัวสามคนสี่คนห้าคนนะไปออกแคมป์ไปปิกนิกต่างๆนะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับการขนของต่างๆนะผำสัมภาระภายในนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางเพียงพอแน่นอนนะนี่คือตัว Everest Trend นะราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับสเปคแบบนี้นะเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ช่วงล่างที่ขับดีมากๆเพราะว่าช่วงล่างด้านหลังเนี่ย เป็นแบบวัดลิงก์ไฟฟ้า ห้า แกนนะครับ จะแก้ปัญหาเรื่องของคานแข็งในรถประเภท พี พี วี แบบนี้นะจบไปเลยก็ทำให้ตอน สอง และตอน สาม เวลาขับขี่ feel จะนั่งเหมือนรถเก๋งเลย ไม่กระแทกกระทัน ไม่โยนไปโยนมา ไม่เวียนหัวนั่งได้จริง smooth แล้วก็นุ่มนวลมากๆนะครับ บวกกับโช้คแบบใหม่ที่ด้านหลังเป็นแบบไขว้มานะครับ ก็ทำให้ฐานล้อของรุ่น Everest เนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะ การขับขี่ดีขึ้นขับสนุกขึ้นแน่นอน อันนี้กล้า confirm เลยนะว่ารถฟอร์ดเป็นรถที่มีช่วงล่างดีมากๆครับ อ่ะด้านนอกประมาณนี้ชุดตรงชุดแต่งด้านหลังนะใส่สเกิร์ตวิกเตอร์นะครับปลายท่อเป็นแบบแนวนอน เลข Infinity หรือเลข แปด แล้วจะจะเรียกแล้วกัน แล้วก็เป็นสีโครเมียมนะฮะต่อไปมาดูด้านในโดยรถกันบ้างนะครับว่าเราเป็นแบบไหนในรุ่น Everest Trend ครับ นะภายในตัวรถเริ่มจากแผงประตูกันก่อน เป็นแผงประตูสีดำนะครับวัสดุเป็น soft touch แล้วก็มีบุด้วยหนังตัดด้วยด้ายสีดำนั่นเองนะ ตัวประตูล็อกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วกระจกก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กของรถคันนี้ก็มีให้ เจ็ด ลูกนะ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยฝั่งคนขับจะเป็นปรับแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนคนนั่งนะครับเป็นแบบ manual อยู่นะ แต่พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าแล้วนะครับ ปรับขึ้นลงได้ สี่ ทิศทาง แล้วก็ในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะ แล้วก็หน้าจอก็จะเป็นแบบจอสีนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ แปด นิ้วนะ หน้าจอกลางเป็น สิบ นิ้ว Sync โฟร์ เอ Touch Screen รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย มีแอป Ford Pass ด้วยนะ พี่สามารถเช็คได้ว่ารถอยู่ที่ไหน สั่งสตาร์ทรถปลดล็อกรถระยะไกลนะครับ แล้วก็เช็คสถานะตัวรถต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันนะมือถือ sync กับตัวรถได้เลยนะฮะ แล้วก็เกียร์เป็นแบบ หก speed นะครับ มีโหมดตัว M ให้ใช้นะ เล่นเป็นเกียร์ manual ได้ เบรกมือเบรกมือไฟฟ้าแล้ว แล้วก็โหมดขับขี่ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนได้อีก สี่ โหมดนะ สามารถปรับเป็นแบบปกติโหมดประหยัดโหมดถนนลื่นโหมดลากพ่วงนะครับ สามารถปรับได้ ตัวนี้ Auto Start Stop นะ ในรุ่น Euro ไฟว์ มันก็จะมีเพิ่มเข้ามา แต่สามารถเปิดปิดได้ด้วยปุ่มนี้นะ พี่ไม่ชอบพี่ก็ปิดไปเลยนะครับ ง่ายๆนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เรื่องของ ตัว Start นะครับ Start เนี่ยจะได้เป็นแบบ Push Start แล้วนะครับ แล้วก็ระบบปรับไฟต่างๆ ก็จะอยู่ในโซนนี้นะ เดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดูนะฮะตัว Start เป็นแบบ Push Start นะ แล้วก็ตัวปรับเรื่องของไฟนะครับ ก็สามารถปรับเป็น auto manual แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะแต่คุณผู้ชมต้องการเลย แต่สตาร์ทแต่สตาร์ทรถมาเนี่ย มันจะได้เป็นเปิดอัตโนมัติให้ทุกครั้งนะ ตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังนะ ก็กดเลือกเอานะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้อีก สี่ ระดับนะจะมีตัว cursor หมุนๆนะครับ ให้ปรับเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่นะ ตัวนี้ปรับเลยเลขศูนย์คือ standard นะครับ ทุกครั้งที่ปรับเลขไปเนี่ยตัวไฟมันก็จะกดลงหาถนนเรื่อยๆนะ ใช้ในกรณีบรรทุกหนักๆนั่งเยอะๆแล้วหน้าเชิด มองไฟไม่เจอถนนก็ใช้ตัวนี้ปรับให้ไฟมันกดต่ำลงมานั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ แล้วก็จุดชาร์จต่างๆนะ มีทั้งชาร์จ wireless charge นะครับ มีตัวชาร์จ Type C Type A สามารถชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือมือถือ gadget ต่างๆ ได้นะ เพียงพอต่อความต้องการแน่นอนนะฮะ นี่คือ New Everest Trend นะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับ จบไปหนึ่งคันครับ Everest Trend นะ ตัวราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ใครที่หารถ เจ็ด ที่นั่ง แบบออปชั่นไม่ต้องหรูหรามากมาย แต่พละกำลังเหลือๆ การใช้งานเหลือๆ space ห้องโดยสารเหลือเฟือความอเนกประสงค์และช่วงล่างที่ดี เครื่องยนต์แบบใหม่นะในราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทกับ New Everest Trend คันนี้นะครับ สนใจอยากออกรถปรึกษาการแต่งต่างๆนะครับ โทรหากอล์ฟได้เลยนะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ เรื่องของการแต่งมั่นใจได้เลย เพราะว่าศูนย์ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ที่นี่ปีนี้นะปิดตัวเลขไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย คัน นั้นการแต่งต่างๆ ทีมช่างชำนาญนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของการตกแต่งประสบการณ์ของก๊อฟก็เหลือเฟือแน่นอนนะ ในวงการรถอยู่มากว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ